สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ วันนี้เฮามาติดตามเลยจ้ะ เด่น สูตรเด่นสี่ตัวบนค่ะพี่น้อง บ่ได้เว้าหลายใหญ่ห้างค่ะพี่น้อง <laughs> สาวดำจัดเลย ลุยเลยค่ะ จัดเลย ลุยเลย เพิ่นว่า เรียบร้อยแล้วก็ตัดถิ่ม ดึกถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้บ่เกะกะ จะได้ไม่เกะกะ พี่น้องมักหยังงวดนี้เนาะ ใจนางนี่มัก 1 ค่ะพี่น้อง มัก 1 มัก 7 คิดว่านะ นางคิดว่านะ มันสิเป็น 0 แล้วก็สิเป็น 8 ประมาณนี้เนาะ เอา เฮามาเด่นสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ 17 ค่ะ 17 10 18 70 ค่ะ 78 นี่คือสูตรเด่นสี่ตัวเด้อพี่น้อง สูตรเด่นสี่ตัวค่ะ 7 71 70 7 71 เอ้ย 17 10 18 70 78 แล้วก็ 08 มีเท่านี้พี่น้อง สูตรเด่นนะ สำหรับงวดนี้ เด่นสี่ตัวบนเด้อพี่น้อง ค่ะ เฮาก็มานี่ อันนี้เลยค่ะ หลักหนึ่งเฮาก็ตัด 17 10 18 หลักเจ็ดเฮาก็ตัด 17 70 78 หลักศูนย์ค่ะพี่น้อง เฮาก็ตัด 0 10 7 08 หลักแปดเฮาก็ตัด 18 78 08 มันมีเลขบ่จักกี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว บัดนี้เฮาก็มาคัดเลยพี่น้อง บัดนี้ มาคัดเอาเลยบัดนี้ คัดเอาตัวที่มันสิออกนะก่อน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมันก็เข้าให้เฮาเห็นอยู่เนาะ จักสิว่าจั่งใดแล้วมันเข้าอยู่แม่นน่ะพี่น้อง เข้าเฮาก็เห็นอยู่แล้วว่าเลขเข้าเนาะ อ๋อ มักกะจัดเด้อพี่น้องมักกะจัดค่ะ สาวดำก็เฮ็ดไปตามสูตร ที่ เฮ็ดมาประจำเนาะพี่น้องนะอ่ะ ตัดเลยค่ะพี่น้องมัน107 701 017 8 871 178 718 0 107 701 017 871 871 718 178 0 0 ยัง 018 810 180 7 อิหยังล่ะนี่ 708 078 870 8มีเท่านี้เด้อพี่น้องอ่ะพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเลขบ่ได้เขียนเลขเด่นตัวนี้10 17 18 07 08 78 มีเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้อง บนวิ่ง 1 ค่ะพี่น้อง อ้าว มีเท่านี้ค่ะพี่น้องเด้อ เลขสามตัวบนค่ะ สามตัวบนมีแค่สี่หางเด้อค่ะพี่น้อง มีแค่สี่หาง มีแค่สี่หางเด้อพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมัก มีเลขมักบ่ เลขเด่นมี 1078 ค่ะพี่น้อง ตีกรอบให้มันงามก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง เอางามแล้วค่ะ ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่หนึ่งค่ะ สูตรเด่น สูตรเด่น สูตรที่หนึ่ง สูตรสี่ตัวบนจ้า เด่น 1078 เด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ ขอทุกท่านโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ ล่างนี่วิ่ง 7 เด้อพี่น้อง เป็น 17 ไปจั่งซั้น 17 07 78 เพราะวิ่ง 7 เนาะพี่น้องเนาะ เอา บาดนี้ละ ถืกเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ออกสองตัวสามตัว มันเข้าอยู่แล้ว มันจะต้องเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอทุกท่านโชคดีกับพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กำลังแรงใจนางแน่เนาะพี่น้องเนาะ จะได้มีกำลังใจสู้อีกต่อไปเนาะ แคปเอาไว้เด้อเด้อจ้า มีเท่านี้เด้อ สามตัวก็มีสี่หาง สองตัวบนล่างก็มีหกหาง พี่น้อง งวดที่ผ่านมามันก็เข้าเป๊ะเป๊ะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิว่าไอ้นั่นพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมามันก็เข้าเด้อพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หลักฐาน เนี่ยค่ะ งวดที่ผ่านมาเด่นสี่ตัวบนค่ะ เข้าสามตัว มีสี่หางนี่ แล้วก็เข้าสองตัวพี่น้อง มันก็มีหลักฐานชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใดก็มันเข้า เฮาก็ว่าเข้าเนาะ อันนี้ นี่ก็เด่นสี่ตัวบน งวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวเด้อพี่น้อง มีสี่หางนี่ค่ะ อันนี้ก็มีหกหางก็เข้า 30 ตรงๆ เด้อพี่น้อง บัดนี้ ผู้ใดมักสูตรสี่ตัว เด่นสี่ตัวก็นี่เด้อ เด่นสี่ตัวค่ะ 1078 นี่พี่น้อง เลขสามตัวมีสี่หาง เลขสองตัวมีหกหางเท่านั้นเด้อ เอา บัดนี้เฮาก็มาตามต่อกันเนาะ ขอทุกท่านโชคดีนะจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า